อุไรโพชัยศรีกับประกอบค่ะ
และ ครับ
บ้านดอนพึ่งตำบลบักเรืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะYouTube ค่ะ แฟนดูจาก YouTube แล้วภรรยาเป็นคนจิ้มไป
<laughs>
<laughs> ขายวัวหมดเลยนะคะ <laughs> จิ้มไปแล้วไปดูไปเจอน้องอำเดินเรื่องอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
โอ้
สู้สุดชีวิตเขาบอกดีกว่าเราเดิน
ครับ ครับ
นาลม
หน้าหลุมมันไปได้
ซะหน่อยอ๋อครับผม
ค่ะมันไม่มีของเรามันบอกเขาไม่ได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้าที่จังหวัดยโสธรเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยครับว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับก็วันนี้นะครับทางผมและทีมงานนะครับจากเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมาส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับคุณ
อุไรโพชัยศรีกับประกอบค่ะ
และ ครับคุณอุไรและคุณประกอบขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
คุณอุไรกับคุณประกอบไม่ทราบอยู่ทางไหนเอ่ย
บ้านดอนพึ่งตำบลบักเรืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ
ครับผมไม่ทราบรู้จักตัวรถจากช่องทางไหนครับ
YouTube ค่ะ แฟนดูจาก YouTube แล้วภรรยาเป็นคนจิ้มไป
<laughs>
ตอนแรกๆเขาว่าจะหาแถวนี้พอดีมันไม่ครบเครื่อง
ครับ
พอดีจิ้มไปเจอเกษตรพัฒนาเขาขับอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้ครับ
ก็เลยเจอก็เลยชอบ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขายวัวหมดเลยนะคะ
โ
ขายแล้ว
อ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ไปไอ้นี่ธกสแล้ว
โอ้โห
เอามาใหม่เลยค่ะ
โอ้โห
ยกมาใหม่หมด
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
คาดว่า
แฟนเขาให้จิ้มไปดูจ้าวกระทิงก็จิ้มไปแล้วไปดูไปเจอน้องอำ
ครับ
น้องอำก็เลยบอกว่า มีอยู่100,000ทำยังไงก็บอกว่า
ครับ
มันไม่ได้เขาบอกว่าต้องผ่านธกสแล้วก็เลยมี100,000ก็เลยไปธกสเลย
ครับ อ๋อ โอ
เดิน้เรื่องอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
โอ้ครับโอ้ดีจังเลย
เอาแบบสู้สุดชีวิต
โอ้ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
อยากได้ มาที่นี่เขาบอกว่ารถมันคันเล็กแต่เราเนี่ยใจมันพัฒนาจากอีแท็กนะคะเพราะว่า
อ๋อ
แฟนแกก็เอารถไถเดินตามอยู่แล้วเขาบอกดีกว่าเราเดิน
ครับ ครับแล้วไม่ทราบว่าตอนที่ดูแล้วรู้สึกชอบมันยังไงบ้างครับ
มันนาลม
หน้าหลุมมันไปได้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาติดที่เขาบอกว่าแถวบ้านเรามันจะแล้งหน่อยมันจะ
อืม โอ้
เราก็เลยจะหาเทคนิคว่ามันสู้กับดินที่แห้งๆค่ะยังไงบ้างแต่ว่าเราก็มีนาลมเราก็จะเอาไปปรับไอ้นี่มันจะปรับได้
หนาแห้ง ครับ ครับผม
ปรับไอ้ที่มันเพราะว่าเราจ้างเขาดัน
อ๋อ
ค่ะแล้วไอ้นี่มันถ้ามีน้ำเราก็จะทำของเราได้
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าเราต้องจ้างเขาเพราะน้ำมันไม่เสมอเหมือนภาคกลางอะค่ะ
ครับ อ๋อ
เราต้องปรับอีกค่ะ
มันไม่เสมอเพราะอะไรครับ
เขาเราจ้างเขาไม่รู้ว่าเขาก็ไถไปของเขาแล้วมันไม่มีที่ปรับให้
อ๋อคือหลังจากถ่ายแล้ว
ค่าไถ
มันยังไม่เสมอกัน
มันไม่เสมอที่นะ
ก็ต้องปรับซะหน่อยอ๋อครับผม
ค่ะมันไม่มีของเรามันบอกเขาไม่ได้
<laughs>
<laughs> ถ้ามีของเราเราก็จะค่อยๆทำ
ต้องเรามาปรับเอง
ครับก็คือตามตารางเวลาของเราตาม
ค่ะก็ค่อยๆทำไปของเท่ากับแรงของเรานะคะ
ที่เราต้องการ ครับผม
ค่ะ
ครับก็ยังไงวันนี้นะครับทางผมและทีมงานก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมากๆเลยทั้งพี่อุไร
ค่ะขอบคุณที่มาเหมือนกันค่ะ
ครับแล้วก็ทั้งพี่ประกอบนะครับต้องขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณที่มาเหมือนกันค่ะ
ก็ ครับผมยินดีครับอยากมาเจอลูกค้าอีกแล้ว
จ้า
แล้วก็ยังไงขอให้พี่อุไรกับพี่ประกอบสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีแล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลองขับดู
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ทางเรายินดีและเต็มใจให้ข้อมูลกับทุกๆท่าน หรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับ ที่บริษัทโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราจำกัด เบอร์โทร 038-593-135 หรือจะแอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะครับ ที่ Line ID เกษตรพัฒนา KASETPHATTANA ถ้าชอบกดไลค์ มีใจก็เม้นมา อยากได้รถไถที่คุ้มค่า เกษตรพัฒนามีให้คุณ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานได้ทำการส่งมอบรถไถนะครับจ้าวกระทิง ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แค่สั่งซื้อสินค้า เราไปส่งสินค้าให้คุณได้ทุกที่ ขอบพระคุณมากครับ